ดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะแล้วก็มีน้ำกรกฎมีพิจิกนะคะเอ่อไฟเมษสิงห์ธนูนะคะไม่มีธาตุลมนะคะเด่นๆจะเป็นมังกรนะคะ Devil นะคะราศีพฤษภนะคะแล้วก็มี สิงห์นะคะก็มีดินน้ำไฟนะคะแล้วก็มังกรพฤษภสิงห์นะคะจากหน้าไพ่นะคะสามถ้วยนะคะเป็นลักษณะของ เอ่อ ของคุณนี่นะคะจะเป็น Strength นะคะ Strength เป็นคู่แตกต่างนะคะอายุห่างกันห้าถึงสิบปีนะคะเป็นคู่ เอ่อที่มีความแตกต่างทางเชื้อชาติศาสนาอายุนะคะอาจจะเป็นคนต่างชาติได้นะคะนี่นะคะแล้วก็จะต้องมีการปรับตัวกันด้วยนะคะเป็นคู่ที่ไปแล้วเหนื่อยนะคะแต่ว่ามีเกณฑ์เป็นคู่กันนะคะเพราะว่ามีไพ่ Hierophant ขึ้นด้วยคือคู่ แต่งงานคู่บุญนะคะแล้วก็นี้นะคะมาขยายด้วย Queen of Wands นะคะคือคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจเขานะคะคือรู้จักกันจากการทำงานนะคะถ้าเป็น Queen of Wands เนี่ยจะไม่ค่อยแคร์ใครนะคะก็คือทำ ทำงานด้วยตัวเองแล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยง้อผู้ชายนะคะแต่ว่าเป็นคู่กันนะคะ Strength คือคู่ที่จะต้องเหนื่อยถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องยอมกันนะแล้วก็เป็นลักษณะของเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะแล้วก็สุดท้ายมารู้สึกพิเศษนะคะก็เลยกลายเป็นสามถ้วยนะคะคืออาจจะเป็นลักษณะของ friend zone มากกว่าเพื่อนแต่ยังไม่ถึงขั้น แฟนนะคะแต่ว่ามีเกณฑ์ที่ว่าไปถึงคู่นะคะเพราะ Strength คือมีความแตกต่างกันนะคะซึ่ง อาจจะตอนนี้อยู่ในสถานะของ friend zone นะคะเป็น เพื่อนนะคะสามถ้วยนะคะซ้ายบนส่วนแถวกลางนะคะนี่ก็เรียกว่าเขามีความ เรียกว่าเอ่อคุณนะคะ เป็นสิบถ้วยของเขาเลยนะคะก็คือเติมเต็มความสุขได้ค่ะก็คือมีความสุขค่ะลักษณะของโลกทั้งใบค่ะเป็นคู่กันเลยนะคะแล้วก็เหมือนมีบุญกรรมสัมพันธ์กันหรือว่ามีมีบางสิ่งที่ยึดติดกันอยู่นะคะไม่สามารถที่จะไปจากกันได้นะคะมีความเอ่อ ผูกพันพิศวาสหรือว่ามีเรื่องหน้าที่การงานหรืออะไรที่มันจะต้องเกี่ยวข้องกันนะคะ Devil เป็นธุรกิจสีเทาได้ค่ะก็คือเป็นอะไรที่เอ่อเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ยังยึดเหนี่ยวคุณสองคนอยู่นะคะก็ปลายทางจะสมหวังนะคะเพราะว่าสิบถ้วยนี่ก็คือเป็นความสุขครอบครัวนะแล้วหกไม้เนี่ยเป็นไพ่แห่งชัยชนะนะคะถ้าเป็นการงานก็คือจะประมูลได้งานนะคะสมหวังถ้าได้โปรเจกต์นะคะแล้วอันนี้ก็จะหมายถึงเขาอยากจะมาเอ่อได้ใจหรือพิชิตใจคุณได้นะคะโดยที่หกไม้จะหมายถึงไพ่แต่งงานด้วยนะคะส่วนนี้ค่ะก็ Hierophant นะคะก็เป็นไพ่พระไพ่สังฆราชนะคะเขาจะมาเอ่อมอบเหรียญให้ค่ะซึ่งเหรียญเนี่ยนะคะมันเหมือนกับว่า Page of Pentacles ค่ะเป็นเด็กนะคะเขาน่าจะเด็กกว่าคุณนะคะก็ เอ่อเริ่มจากเล็กๆก่อนนะคะแต่ว่าเจ็ดเหรียญเนี่ยใช้เวลาพัฒนาเป็นปีค่ะก็เรียกว่าตอนนี้กำลัง ไปได้ดีอยู่นะคะแต่ว่าช้านะคะไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีเกณฑ์สมหวังนะคะเพราะว่าเป็นคู่แต่งงานนะคะ ก็หรือไม่ก็ดูได้อีกแบบนึงคือสิ่งนี้คือ เอ่อเป็นลักษณะของ friend zone นะคะแล้วก็ค่อยๆพัฒนานะคะจนสุดท้ายสมหวังนะคะหรืออาจจะหมายถึงว่านี่คือเขาแต่งงานแล้วก็ได้นะคะแต่ว่าเขาก็ยังดูคุณ ไปด้วยอีกคนนึงนะคะแต่ว่าไม่ได้ขึ้นเป็นไพ่คนในความลับนะคะเหมือนกับว่ามีสองขาอยู่นะคะอันนึงก็คือมีเอ่อคนที่บ้านแล้วส่วนนี้ก็คือมานอกงานนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นคนที่รู้จักกันจากการเอ่อพวกติดต่องานดีลงานค่ะแต่ว่ามีความแตกต่างเป็นคู่กันนะคะ ก็แต่ละไพ่รวมก็เป็นประมาณนี้ค่ะ